อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันอีกเหมือนเคยนะครับกับทีเด็ดบอลเต็งวิเคราะห์บอลเต็งนะครับบอลสเต็ป2ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังทัศนะของลุงครับวันนี้เหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 นะครับ V3 กันแล้วนะครับกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 นะครับเอาเป็นช่องใหม่แกะกล่องอีกแล้วนะครับช่องนี้ก็ ขอความกรุณานะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะฝากกันนิดนึงนะครับฝากกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาทำคลิปช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง OBS กับทางด้านไมโครโฟนเนาะ ก็เพิ่งจะปรับแต่งจูนเสร็จอะไรยังไงฟังแล้วเสียงเป็นยังไงก็สามารถติชมกันได้นะครับวันนี้ก็ มาวิเคราะห์กันเหมือนเดิม2คู่2ตัวนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะช่องใหม่นะครับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 นะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ วันนี้มีฝากกัน2ตัวนะครับเป็นบอลทางด้าน บุนเดสลีกา1คู่แล้วก็กัลโช่ เซเรียอาอิตาลี1คู่นะครับ ส่วนบอลรองนะครับวันนี้ก็จัดไปแล้วนะครับในช่องบอลรองก็คือช่องนี้นะครับก็คือ ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองเนาะวันนี้ก็มาจัดช่องใหม่เลยนะครับเป็นช่อง ลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 นะครับ ฝากกันไว้หน่อยเนาะ มาเริ่มเลยดีกว่านะครับคู่แรกนะครับ จะเป็นทางด้านลาซิโอนะครับพบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่ที่2จะเป็นทางด้านเอสซีไฟบวกพบกับ RB ไลป์ซิกนะครับเลยราคาเนี่ยเปิดมานะครับคู่แรกเปิดมาที่ทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยต่อครึ่งลูกนะครับราคาไหลไปเหลือเพียงต่อปอแล้วนะตอนนี้แล้วก็คู่ที่2จะเป็นทางด้านไฟบวกนะครับเจอกับ RB ไลป์ซิกนะครับเลยราคาเปิดมานะครับ RB ไลป์ซิกต่อครึ่งกับลูกตอนนี้ไหลไปเพียง เหลือเพียงครึ่งลูกเท่านั้นนะครับราคาค่อนข้างที่จะไหลแปลกๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะวันนี้ขอหยิบบอลรองมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเป็นวันเสาร์นะครับที่16ตุลาคมเนาะ คิดว่าวันนี้บอลรองน่าจะครองโลกได้นะครับสำหรับหน้า YouTube จัดไปบอลรองทั้ง3ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนฟอร์ดนะครับลาซิโอแล้วก็ไฟบวกนะครับเบนฟอร์ดในลุงจะวิเคราะห์ในช่อง ลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันนะ โอเคนะครับ <coughs> ตามนี้เลยแล้วกันนะ เริ่มคู่แรกก่อนนะครับคู่ระหว่างลาซิโอพบกับอินเตอร์มิลานนะครับเลยราคาเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกไหลไปเป็นราคาปอนะครับ ราคาแบบนี้ลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จบสกอร์สูงไหมมีสิทธิ์ที่จบสกอร์สูงนะครับแต่ว่าบอลรองอย่างลาซิโอเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ มีแต้มเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่านะ ราคาจากเดิมที่มันต่อครึ่งลูกนะครับทีมอย่างอินเตอร์มิลานนะไม่ว่าจะเป็นทีมเยือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมาเจอนะครับคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้น่าจะ ต่ออย่างน้อยๆจริงๆสักครึ่งลูก นะครับจากเหล็กราคาแรกเลยนะจากราคาแรกเลยไม่ครึ่งลูกก็ครึ่งลูกแบบน้ำสวยๆกว่านี้หน่อยอ่ะนะครับแต่นี่เปิดมาราคาปอนะครับน้ำดำสองฝั่งเลยนะครับจริงๆเปิดมาครึ่งลูกตอนนี้ครึ่งลูกน้ำแดงแป๊ดเลยจ่าย ลงทุน 0.79 เองนะครับรับ100เต็มๆเงี้ยนะคิดว่ามัน มีสิทธิ์ที่จะ จบ ผลเสมอซะมากกว่านะครับสำหรับคู่แรกนะเดี๋ยวไปดูราคาไหลกันก่อนนะครับราคาไหลสำหรับ คู่ระหว่างลาซิโอพบกับอินเตอร์นะครับราคานะครับเปิดมาจริงเปิดมาราคาแรกเลยนะครับคือราคาล่วงหน้าตรงนี้นะครับเปิดมาคือต่อจะ อินเตอร์มิลานนะครับทีมเยือนต่อทางด้านลาซิโอเจ้าบ้านเนี่ยที่ราคาครึ่งลูกแต่ราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ ไหลเหลือเพียงราคาปอเท่านั้นแต่ตรงนี้คือเป็นราคาน้ำล้นเฉยเลยนะครับแต่ว่าใน i99th นะครับเป็นราคาน้ำดำทั้งสองฝั่งนะครับแต่นี้ลุงคิดว่าน่าจะจบที่ผลเสมอให้จิ้มที่ราคารองครึ่งลูกเลยก็ได้นะครับสำหรับ เจ้าบ้านลาซิโอวันนี้นะครับจะดูจากราคาไหลตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาแฮนดิแคปกันต่อแล้วก็ราคาน้ำอะไรต่างๆนานานะครับในเบส365กันต่อเลยนะครับสำหรับคู่แรกนะเปิดมาจริงๆคือราคาครึ่งลูกนะครับเปิดมาราคาครึ่งลูกตอนนี้ราคาเหลือเพียงปอเท่านั้นนะแต่ว่ามีราคาครึ่งลูกให้เรากดเล่นเพราะฉะนั้นลุงแนะนำให้เลือกกดที่ราคาครึ่งลูกก็ได้นะ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคู่แรกนะครับ ราคา1คูณ2กันเลยนะครับเริ่มที่ราคา1คูณ2คือ เปิดมานะครับจ่ายทางด้านเจ้าบ้าน 3.50 นะครับคือราคา1นะครับเรทแรกแล้วก็จ่ายทางด้าน ราคาเสมอเนี่ย 3.30 เนาะ ส่วนทางด้านนะครับเจ้าบ้านขอไปทีมเยือนโอ้โหจำพูดสลับตลอดเลยทีมเยือนเจ้าบ้านเนี่ยนะครับทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับอันดับที่3นะ จ่าย2บาท10ตังค์นะครับณปัจจุบันตอนนี้เพิ่มเป็น2บาท15ตังค์แล้วเพิ่มไปอีกนะส่วนทางด้าน ทีมเจ้าบ้านนะครับลาซิโอเนาะ ลดเหลือเพียง3บาท30ตังค์เท่านั้นณปัจจุบันตอนนี้นะครับแล้วก็ราคาเสมอนะครับเพิ่มขึ้นไปเป็น3บาท50ตังค์นะไม่แน่นะครับวันนี้อินเตอร์มิลานนะครับอาจจะไม่ชนะก็ได้แล้วก็เป็นทางด้านลาซิโอที่เก็บ3แต้มได้ในบ้านของตัวเองนะครับจากราคาตรงนี้แล้วมาดูราคานะครับ ราคา ครึ่งลูกนะครับเรทแรกจริงๆเนี่ยคือเปิดมาครึ่งลูกจริงๆนะครับแล้วก็ไหลมาเป็นราคาปอนะครับตอนนี้คือราคาปอเนี่ยโอเคแหละมันก็ต้องประมาณนี้แหละราคามันไหลลงราคาน้ำของทางด้านทีมเยือนอินเตอร์มิลานมันก็ต้องลดลงตามไปด้วยนะครับมันก็ต้องประมาณนี้เลยนะครับแต่นะครับ วันนี้ลุงมองว่า เปิดมาราคาครึ่งลูกจ่ายน้ำล้น ไหลลงไปเหลือราคาปอ ก็ยังจ่ายทรงๆอยู่ทรงๆคืออะไรล่ะทรงๆคือจ่าย92ฝั่งนะครับคือไม่แน่ใจว่าฝั่งหนึ่งฝั่งใดจะชนะหรือฝั่งหนึ่งฝั่งใดจะจบที่ผลเสมอหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นราคาถึงไหลลงมาเหลือแค่ปอเพื่อว่าใครนะครับจะมาจิ้มราคาปอหรือว่าทางด้านทีม อินเตอร์มิลานเนี่ยคิดว่าวันนี้คนจะจิ้มอินเตอร์มิลานก็เยอะไม่น้อยเช่นเดียวกับรองลาซิโอนะครับเจ้ามือเลยเปิดมาราคาที่กักๆคือราคาปอไปเลยดีกว่าและจ่ายค่าน้ำเท่าๆกันคือ96 97 97 98หรือว่า99ประมาณนี้แหละนะครับ เจ้ามือเลยเปิดมาราคากักๆไปเลยดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงมองว่าวันนี้ราคามันกักกันนะครับเปิดมาราคาปอแล้วก็ราคา1คูณ2เนี่ยคือกับราคา1เจ้าบ้านอินเตอร์มิลาซิโอราคาเสมอราคา X ราคา อินเตอร์มิลาน ราคา2เนี่ย คือจ่ายเกือบ rate เดียวกันทั้งหมดเลยคือจ่ายเจ้าบ้าน 3.30 จ่ายราคาเสมอ 3.50 จ่ายทีมเยือน 2.15 คือทุกอย่าง เกือบจะเท่ากันหมดเลยนะครับ คือจ่ายคือแบบสูสีกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จะจบผลเสมอนะครับเพราะฉะนั้นลุงมองว่าขอจิ้มดีกว่านะขอจิ้มทางด้านเจ้าบ้านลาซิโอดีกว่าวันนี้คิดว่าน่าจะจบที่ผลเสมอซะมากกว่านะครับอาจจะแบ่งแต้มกันไปคนละแต้มแล้วกันนะครับคิดว่าวันนี้ คาดว่าน่าจะจบที่ 1-1 ไม่ก็ 2-2 มีสกอร์แน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับมีสกอร์แน่นอนแล้วคิดว่าทางด้านเจ้าบ้านยิงก่อนด้วยแล้วอินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นทีมไล่ตีเสมอนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะคิดว่าน่าจะประมาณนี้เลยนะครับ นะส่วนสกอร์สูงต่ำก็แนะนำให้กดสดแล้วกันก็ไม่ดึกมากนะครับ4 ทุ่ม4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 59หรือ5 ทุ่มนั่นแหละนะครับไม่ดึกมากแนะนำให้กดสดดีกว่าสำหรับสกอร์สูงต่ำนะครับแต่ว่าหน้าบอลเนี่ยขอแนะนำให้เล่นทางด้านเจ้าบ้านลาซิโอรองครึ่งลูกเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับไปดูสถิติของทั้งสองทีมเวลาเจอกันนะ ทั้งคู่นะครับเจอกัน10นัดล่าสุดนี้นะครับเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับนัดล่าสุดคือชนะไปได้3-1นะครับวันนั้นต่อไปสักครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะไปทั้งหมด5เกมนะครับจาก10เกมชนะไป5เกมแล้วก็ทางด้านลาซิโอชนะไป2เกมนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จบผลเสมอกันที่3ครั้งนะครับ3นัดนั่นเองนะครับเอาปีล่าสุดจริงก็คือปี 2020 เลยแล้วกันนะครับเอาปี 2019 นะปี 2019 1 2 3 4 5 6 6 นัดนะครับ6นัดล่าสุดนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับอย่างละนัดอย่างละ2นัดแล้วก็เสมอไป1นัดนะครับ เข้าไปเสมอไป2นัดนะครับ เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานเสมอ 0-0 แล้วก็ ลาซิโอชนะ 1-0 แล้วก็อินเตอร์มิลานชนะ 1-0 แล้วก็ลาซิโอชนะ 2-1 แล้วก็เสมอ 1-1 แล้วก็นัดล่าสุดเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับที่ชนะไปได้ 3-1 สถิติตรงนี้ปีล่าสุดถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆนะครับแล้วก็ราคาต่อรองเนี่ยคือ แทบจะต่อกันไม่ขาดเลยดีกว่านะครับต่อกันไม่ขาดเลยนะแล้ววันนี้นะครับลาซิโอได้เล่นในบ้านลาซิโอเล่นในบ้าน2นัดล่าสุดยังไม่แพ้เลยนะครับก็เป็นการเสมอไป1นัดแล้วก็ชนะไป1นัดนะครับในปี 2020 นะครับเล่นในบ้านถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยนะครับเวลาเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะเสมอเป็นอย่างน้อยสำหรับเจ้าบ้านมีแต้มแน่นอนนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับลาซิโอคือว่าในบ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ ฟอร์มหรูหราฮารุฮาราเลยนะครับเพราะว่า3นัดล่าสุดเล่นในบ้านนะครับชนะ2เสมอ1นะครับถือว่ายังไม่แพ้ใครเลยเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ทีมเกมเยือนนะครับก็ชนะไปขอไปเสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็คือแพ้กับโบโลญญาไป 3-0 นัดนั้นโดนใบแดงไปด้วยนะครับ ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับ5นัดหลังสุดถือว่าฟอร์มฮารุฮาราเช่นเดียวกันนะครับดูว่าหรูหรานั่นเองนะครับก็คือเป็นการชนะทั้งหมด3นัดแล้วก็เสมอไป2นัดเสมอก็เสมอกับตาลันต้าแล้วก็เสมอกับแชคตาโดเนตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมของพวกเขาค่อนข้างที่จะดีเลยไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนนะครับแต่เวลาเจอกันกับลาซิโอเวลาเป็นเกมเยือนแล้วนะครับพวกเขามักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านลาซิโอดีกว่านะครับส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับเตะทั้งหมด7นัดชนะ5เสมอ2ยังไม่แพ้เลยครับมี17คะแนนส่วนทางด้านนะครับลาซิโอแข่งไป7นัดเช่นเดียวกันนะครับชนะ3เสมอ2แพ้2นะครับมี11คะแนนนะค่อนข้างที่จะ สูสีดูดีนะครับห่างกันเพียง6คะแนนเท่านั้นเพิ่งจะเริ่มต้นฤดูกาลนะครับคิดว่าน่าจะยังไม่ได้มีอะไรแน่นอนสักเท่าไหร่นะครับแต่จากราคาณตรงนี้แล้วสถิติที่เจอกันล่าสุดนะครับเจ้าบ้านลาซิโอดูดีกว่าจริงๆเพราะฉะนั้นขอเลือกจิ้มที่ทางด้านเจ้าบ้านลาซิโอดีกว่าที่รองราคาครึ่งลูกเลยนะครับคู่แรกนะครับขอจิ้มไปทางด้าน เจ้าบ้านนะครับรองครึ่งลูกนะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับแนะนำกดสดเหมือนเดิมนะสดเหมือนเดิมนะครับสดนะโอเค ตามนี้เลยนะครับทั้งสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมเลยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับรับที่เด็ดเพิ่มเติมรับตัวโค้ด VP นะครับนอกเหนือจากหน้า YouTube ก็ add ไลน์ตรงนี้มาได้นะครับ @yim688 นะครับเจอกับลุงแน่นอนนะ เจอกันเป็นประจำทุกวันหรือ @i99th ตรงนี้ก็ได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็ add ไลน์มาได้เลยแล้วกันนะครับเจอกับลุงแน่นอนวันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรเพราะว่าเปิดช่องใหม่ จริงเลยนะสำหรับช่องลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 นะครับเปิดศักราชใหม่ช่องใหม่เลยแล้วกันนะครับเป็นวันหวยออกก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับท่านที่มาดูคลิปลุงวันนี้นะ <laughs> โอเคตามนี้เลยกันนะครับไปต่อคู่ที่2เลยดีกว่านะคู่ที่2ก็จะเป็นคู่ระหว่างนะครับ SC ไลขอไป SC ไฟบวกพบกับ RB ไลป์ซิกนะครับเลยราคาเปิดมาที่ราคาครึ่งกับลูกครับเลยราคาจริงเปิดมาครับครึ่งกับลูก ไหลมาเป็นครึ่งลูกตอนนี้ไหลเหลือเพียงพอกลับมาเป็นครึ่งลูกอีกแล้วนะครับราคาค่อนข้างที่จะไหลแปลกเหลือเกินนะครับวันนี้คิดว่าวันนี้ไฟบวกนะครับ ฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะร้อนแรงฉูดฉาดจริงๆนะครับ จากราคาเนี่ยโอ้โหเปิดมาไลซิกจริงๆเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยไลซิกต้องต่ออย่างน้อยๆในหนึ่งลูกละนะครับแต่วันนี้นะครับเปิดมา ครึ่งกับลูกเหลือครึ่งลูกเหลือปอแบบเนี้ย ชัดเจนเหลือเกินนะครับราคาไหลลงแบบเนี้ยจากทางด้านเจ้าบ้านไฟบวกไปเลยนะครับวันนี้จัดบอลรอง ให้อย่างสวยสดงดงามอารามแท้แลตะลึงเลยนะครับ3นัดขอไป3คู่นะครับเจ้าบ้านทั้ง3คู่เลยคิดว่าวันนี้น่าจะมีกำไรให้กับทุกท่านแน่นอนนะเอาไปดูราคาไหลก่อนนะครับราคาไหลจริงๆคือคู่เนี้ย เปิดมานะครับที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำดำนะครับ สองฝั่งหรือว่า92กับ98นะครับคือว่าจ่ายค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยแต่ปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับเหลือเพียงครึ่งลูกแต่ว่าราคาน้ำของทางด้าน RB ไลป์ซิกเนี่ยล้นเพิ่มไปอีกนะครับทั้งที่ ต่อน้อยกว่าเดิมนะครับตอนแรกเนี่ยเปิดมาต่อครึ่งควบลูกปัจจุบันตอนนี้ต่อแค่ครึ่งลูกแต่กลับ กลายเป็นราคาน้ำของทางด้าน RB ไลป์ซิกล้นหลามเป็นแบบช่วงนี้ก็ฝนตกหนักนะครับน้ำค่อนข้างที่จะล้นนิดนึงสำหรับ RB ไลป์ซิกเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นลุงมองว่าวันนี้คิดว่าน่าจะ ไม่ชนะ คิดว่าไฟบวกฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะฟอร์มดีและก็แข็งแกร่งเล่นในบ้านด้วยคิดว่าวันนี้มีแต้มแน่นอนนะไม่แพ้นะครับเดี๋ยวไปดูราคานะครับในเบส365ต่อในบ้านผลบอลกันนะครับ เปิดราคาจริงคือราคาครึ่งควบลูกอย่างที่ ราคาไหลสักครู่ที่เปิดมานั่นแหละนะครับแล้วก็ปัจจุบันเหลือเพียงครึ่งลูกเท่านั้นนะครับไฟบวกเนี่ยอยู่อันดับที่4นะครับ RB ไลป์ซิกอยู่อันดับที่8นะวันนี้โคจรมาเจอกันนะครับในบ้านของไฟบวกเตะเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ ในราคานะครับเปิดมานะครับใน ตรงนี้นะ ไปดูที่ แฮนดิแคปกันก่อนนะครับคู่นี้นะเปิดมาจริงคือราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาครึ่งควบลูกแล้วก็จ่ายน้ำค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะครับ94กับ96ราคาแบบนี้ต่อให้ไม่ไหลมาเหลือครึ่งลูกนะครับลุงก็จิ้มทางด้านเจ้าบ้านไฟบวกอยู่ดีเพราะมันเป็นราคาผ้าป่าสามัคคีดีเหลือเกินนะครับสำหรับคู่นี้นะแล้วก็ปัจจุบันนะครับไหลเหลือเพียงครึ่งลูกแต่ดูราคาน้ำจ่ายทางด้าน RB ไลป์ซิกสิครับนะครับจากเดิมที่มันต่อครึ่งลูกจ่าย 0.94 ปัจจุบันไหลเหลือเพียงครึ่งลูกเท่านั้นแต่จ่ายถึงสูงถึง 1.02 เลยนะครับแบบนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ ฟันธงเลยดีกว่านะครับว่าให้รองทางด้านเจ้าบ้านนะครับไฟบวกไปเลยนะครับแล้วก็มาดูทางด้านราคา1คูณ2กันบ้างครับค่อนข้างที่จะสลับขั้วสลับฝั่งกันไปอีกนะครับก็คือทางด้านราคาน้ำนะครับที่จ่ายทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยปกติแล้วหรือว่า ตั้งแต่แรกแล้วคือจ่าย4บาท75สตางค์นะครับแล้วก็จ่ายทางด้านทีมเยือน1บาท67ตังค์นะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้นะครับลดไปเหลือเพียง3บาท60ตังค์เท่านั้นสำหรับเจ้าบ้านไฟบวกลดถึง1บาท15ตังค์เลย ไม่ค่อยที่จะลดเยอะขนาดนี้นะไม่ค่อยเห็นบอลที่มันจะลดราคา1คูณ2สูงถึง1บาทหรือ ขนาดนี้ไม่เคยเจอเลยนะครับเต็มที่คือ80ตังค์90ตังค์นะครับแต่นี่นะครับลดถึง1บาท15ตังค์ นะแบบนี้ลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จะไฟบวกเนี่ยนะครับจะชนะได้เลยนะครับมีสิทธิ์นะครับแต่ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะชนะแต่ลุงมองว่าเนี้ย ไม่แพ้หรือว่ามีสิทธิ์ที่จะเสมอนั่นเองเก็บแต้มในบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนราคาเสมอนะครับเปิดมาจริงๆคือ4บาทนะครับปัจจุบันลดเหลือเพียง3บาท75ตังค์ลดไปอีก25สตังค์นะครับส่วนด้านทีมเยือนเนี่ยนะครับRB ไลป์ซิกก็เพิ่มจากเดิมนะครับจากที่มันจ่าย1บาท67ตังค์ตอนนี้เพิ่มไปเป็น1บาท95ตังค์เกือบจะขึ้นถึง2บาทแล้วนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละนะครับวันนี้นะแล้วก็ราคาน้ำแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะล้นแบบนี้ลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จะจบต่ำจริงๆ จบต่ำด้วยแล้วก็ มีสิทธิ์ที่ด้านเจ้าบ้านจะชนะด้วยแล้วก็เสมอ คือพูดง่ายๆคือวันนี้ไฟบวกไม่แพ้นะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยคือ จากเลนแรกที่มันเปิดมา3ลูกตอนนี้ลดเหลือเพียง2ลูกครึ่งอ่ะนะมันค่อนข้างที่จะแปลกคู่นี้มี ราคาแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะจบต่ำค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มีสิทธิ์จบต่ำจริงๆแต่ที่มั่นใจจริงๆคือวันนี้ไฟบวกเจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนจากราคาน้ำตรงนี้แล้วก็ราคา1คูณ2ที่มันลดฮวบเลยลดสูงถึง1บาท10ตังค์ขนาดนี้15ตังค์ถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ราคาน้ำแฮนดิแคปเนี่ยนะครับจากเดิมที่มันต่อครึ่งลูกนะครับ ตอนนี้ไหลเหลือเพียงครึ่งลูกแต่ราคาจ่ายทางด้านทีมเยือนอย่าง RB ไลป์ซิกเพิ่มขึ้นสูงถึง1บาท2ตังค์เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงขอเลือกจิ้มทางด้านเจ้าบ้านอีกเช่นเดียวกันไฟบวกรองที่ราคาครึ่งลูกเลยแล้วกันนะครับ ส่วนสถิตินะครับที่เจอกันของทั้ง2ทีมนะ ทั้งคู่เนี่ยเจอกันมานะครับ10นัดล่าสุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านไฟ เขาบอกเขาไปไลซิกนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับนัดล่าสุดก็คือชนะไปได้นะครับ3-0ก็วันนั้นต่อครึ่งควบลูกนะแล้วก็ต่อลูกควบต่อลูกครึ่งเนี่ยมันต้องต่อประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคือไฟบวกเล่นในบ้านเวลาเจอกับไลซิก จะทำผลงานได้ดีนะครับมีเพียงนัดเดียวคือนัดล่าสุดนะครับที่แพ้ไป 3-0 นอกนั้นเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยไฟบวกชนะ 2-1 ไฟบวกชนะ 3-0 ไฟบวกชนะ 2-1 แล้วก็มีปี 2016 นะครับที่ไฟบวกแพ้ไป 4-1 นะครับก็ถือว่า <coughs> คู่นี้มันเป็นบอลบ้านไข่บ้านมันด้วยนะครับมีสิทธิ์ที่เป็นบอลบ้านไข่บ้านมันเพราะฉะนั้นลุงขอจิ้ม ที่ด้านเจ้าบ้านไฟบวกดีกว่าวันนี้คิดว่ายังไงก็ไม่แพ้นะครับจากราคาน้ำแล้วก็สถิติที่เจอกันแล้วก็ ราคา1คูณ2ที่มันค่อนข้างที่จะลดเยอะพอสมควรแล้วก็ราคาสูงที่มันจากเดิมเปิด3ลูกนะครับลดเหลือเพียง2ลูกครึ่งแบบนี้ลุงมองว่า เจ้าบ้านไฟบวก แข็งแกร่งไม่แพ้แน่นอน มาดูฟอร์มของเจ้าบ้านก่อนนะครับเตะไปทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 นัดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับในลีกของไฟบวกนะครับเป็นการเสมอกับอาร์เมเนียเบลเฟลไป 0-0 แล้วก็ชนะดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับ 2-1 เล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับชนะสตุตการ์ดเสมอโคโลนแล้วก็เสมอกับไมล์แล้วก็ชนะเอาบวก 3-0 แล้วก็นัดล่าสุดในลีกชนะ แฮร์ธ่าเบอร์ลินไปนะครับ2-1 ถือว่าฟอร์มโคตรจะดีแล้วก็อุ่นเครื่องนัดล่าสุดคือชนะซังพอลีไป3-0 เลยฟอร์มค่อนข้างที่จะโหดกระโดดยิงจริงๆนะครับสำหรับไฟบวกเจ้าบ้านนะครับส่วนทางด้าน RB ไลป์ซิกนะครับ ฟอร์ม ในลีกถือว่าไม่ค่อยดีนะครับฤดูกาลนี้นะครับเป็นการเปิด ฤดูกาลนัดแรกแพ้กับไมล์ไปนะครับ1-0แล้วก็ชนะสตุตการ์ด 4-0 แล้วก็แพ้วอลบวกอีก 1-0 แล้วก็แพ้ไบเยิร์นมิวนิกเละเทะ ตุ้มเป๊ะเลยนะครับ 4-1 อีกแล้วก็ โดนนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มไป6-3เลยแล้วก็เสมอโคโลน 1-1 แล้วก็นัดล่าสุด ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 6-0 แล้วก็แพ้อีกนะครับคลับบรูซอีก 2-1 อีกนะครับแล้วก็ นัดล่าสุดในลีกก็คือชนะโบคุมไปได้3-0แล้วก็นัดล่าสุดจริงๆคือนัดอุ่นเครื่องนะครับแพ้กับคลัสวอลคลาวไปนะครับ1-2นะครับก็ถือว่าฟอร์มของพวกเขาเนี่ย ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้ของ RB ไลป์ซิกนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า ไม่น่ารอดนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะบุกเต็มที่เนี่ยคือบุกมาแบ่งแต้มไม่แพ้กลับบ้านก็บุญแล้วนะครับสำหรับฟอร์มทางด้าน RB ไลป์ซิกสำหรับค่ำคืนนี้นะครับส่วนตารางคะแนนนะครับตอนนี้เนี่ย อ้าว กดผิดซะงั้นนะครับขออภัย ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับสำหรับทั้งคู่นะ ไฟบวกนะครับเตะไปทั้งหมด7นัดนะครับชนะ4เสมอ3ยังไม่แพ้เคยมี15คะแนนนะครับส่วนด้าน RB ไลป์ซิกนะครับเตะไปทั้งหมด7นัดเช่นเดียวกันชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดมี10คะแนนเท่านั้นนะครับคิดว่าวันนี้นะครับไม่แพ้แน่นอนสำหรับเจ้าบ้านไฟบวกนะครับเพราะฉะนั้นขอเลือกจิ้มที่ด้านเจ้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะครับจิ้มไปเลยนะครับที่ไฟบวกรองราคาครึ่งลูกนะครับตามนี้เลยแล้วกันนะครับ นะขอสรุปทั้งคู่เลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับเตะ5ทุ่มแล้วก็4ทุ่มครึ่งนะครับคู่แรกลาซิโอพบอินเตอร์นะครับให้รองทางด้านลาซิโอนะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับวันนี้เน้นแค่หน้าบอลก็พอนะครับ เน้นแค่หน้าบอลก็พอนะครับลาซิโอนะครับเน้นนะครับ เน้นรองที่ครึ่งลูกนะครับ นะส่วนด้านคู่ที่2นะครับให้รองทางด้านไฟบวกเช่นเดียวกันนะครับเน้นที่รองครึ่งลูกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้จัดเจ้าบ้านไปทั้งหมดเลยนะเน้นๆนะครับจัดเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับตามนี้เลยนะครับส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงรับทีเด็ดเพิ่มเติมรับตัว VP โค้ด VP นะครับนอกเหนือจากหน้า YouTube นะครับแอดไลน์ตรงนี้มานะครับ แอดมาได้เลยนะครับแอดโอ้โหขีดไม่เคยจะตรง นะ @ym68 หรือตรงนี้นะครับ @i99th นะครับเจอกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งแน่นอนทุกวันเป็นประจำรับตัว VP โค้ด VP บวกกันทุกวันแน่นอนนะครับผมเหมือนเดิมก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไอช่องลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 กันนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าให้รองทางด้านลาซิโอนะครับที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ให้รองทางด้านไฟบวกที่ราคาครึ่งลูกเช่นเดียวกันนะครับเอานี้ก็มีมาฝากนะครับที่เด็ดต่างประเทศ3ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างนะครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับพบกับไมล์05นะครับเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์จะชนะแล้วก็ จบสกอร์สูงนะครับคู่นี้ก็จะเป็นทางด้าน ซันเดอร์แลนด์นะครับเขาบอกซันเดอร์แลนด์จะชนะแล้วก็สกอร์สูงนะครับคู่นี้ก็จะเป็นทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์จะชนะแล้วก็สกอร์สูงนะครับใครชอบก็ตามนะครับใครชอบก็จัดได้เลยนะครับใครไม่ชอบก็สวนกันได้เลยส่วนวันนี้นะครับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็ง V3 ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ